เตินเตินเติน ปัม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  ปัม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  เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอแมนเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน V Funkin Mod กับเกม Friday Night Funkin' นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้มีคนบอกผมว่ามันมีอัปเดตนะฮะอ้าวมีอัปเดต ก็เล่นเล่นดิ รออะไรอ่ะ ไปเลยฮะ ก็เท่าที่ผมไปศึกษามาคร่าวๆนะครับดูเหมือนว่าเขา จะเปลี่ยนตัวโน้ตของเพลงแรกเนาะก็คือทำให้มันเล่นได้ ง่ายขึ้นแล้วก็ มีวีคที่2เพิ่มขึ้นมาก็เขาบอกว่ากรุณา เล่นโดยอย่างระมัดระวังนะฮะก็คือเล่นอย่าหักโหมตัวเองมากก็คือถ้าเหนื่อยก็พักนะฮะ แล้วอย่ารอช้าไปที่ Story Mode เลยครับ เพลงดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นตัวนี้กันก่อนนะฮะ วีคแรกเพราะว่าผมต้อง ลองดูก่อนว่ามันเขาปรับจริงไหมแล้วเราไปลองดูเลย อ๋ออันนี้ผมปรับเป็นดาวสโกไว้เนี่ยว่ะ อุ้ยเปลี่ยนเรื่องด้วยเหรอ เสียงเลย ยินดีต้อนรับสู่อารีนา ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะฝึกนาย ฉันเอาละทีนี้นายเอาแฟนนายมาด้วยใช่ไหม ปีบ โอเคเพราะฉะนั้นเรา มาเริ่ม warm up กันก่อน ไหนแสดงให้ฉันดูซิว่า นายมีอะไรดีบ้าง มีทุกอย่างดีครับผมเก่งมาก แล้วผมจำได้ด้วยว่าตอนเวอร์ชันแรกผมชนะคุณไปแล้ว ผมยังไม่เห็นความแตกต่างตอนนี้นะ อ๋ออ๋อ อืมอืมอืม อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อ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  โน้ตเพลงนี้ผมจำไม่ได้แต่ปกติมันก็ง่ายอยู่แล้ว อ๋อฮะ พุ่มพุ่มปะปะพุ่มพุ่มปะ ยังไม่ผมยังไม่เห็นความต่างนะ หรือว่าผมลงผิดอันหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ว่าก็มีเรื่องนะ นายเริ่มรู้สึกร้อนแรงขึ้นหรือยังล่ะ บูม เอาละเพลงนี้ยาวหน่อยนะ ดูซิว่านายจะตามทันไหม ปะบุก ได้ มีเพลงอะไรที่ผมตามไม่ทันคนนะ เฮ้ย อันนี้ผมจำได้ เฮ้ยอันนี้เขาเปลี่ยนจริงๆนะมันไม่ใช่แบบว่าให้กดรัวๆอย่างเดียวแล้ว เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยอะ ใช้ได้เลย โอ้ แล้วเกมผมมันกระตุกอะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยง่ายขึ้นเยอะเลยอะ เจ๋ง โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยผมชอบแบบนี้มากกว่าอันเก่าอีกอะมันสนุกกว่า ถึงมันจะไม่ยากเท่าอะแต่ผมว่ามันสนุกกว่านะผมชอบแบบนี้มากกว่า เนี่ย อันนี้ยังดีเลย เฮ้ย อัปเดตนี้ดีมากผมชอบโคตร เกมมันแหลกแล้ว มา ตอนนี้ผมดูว่าผมจะกดได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองดู ดูไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะดูง่ายกว่าอันเก่าเยอะเลย อุ้ยผมเกือบ perfect แล้วอะเมื่อกี้นิดเดียวเอง โอ้เกือบ perfect แล้วอะบ้าเอ้ย โอเคได้ มาฮะเพลงสุดท้ายแล้วฮะ โอเค ฉันรู้แล้วว่านายมีประสบการณ์ ฉันอ่อนให้นายไป เยอะไปหน่อย ปุ๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ อันนี้เจ้าเพลงนี้เคย ถูกใช้เป็นบททดสอบสุดท้าย นายพร้อมสำหรับ เพลงนี้หรือยังล่ะ มาผมพร้อมเสมอครับคุณ Target Practice นะ เพลงนี้เพลงยากสุดมาเพลงที่ยากที่สุด มาผมจะลองดูซิว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว ผมอยากรู้ว่าเขาจะปรับยังไงให้มัน เล่นสนุกมากขึ้นขอดูหน่อยเถอะ โอเคเจ๋งขึ้นเยอะเลย โน้ตดิวดีขึ้นเยอะเลย โน้ตดูดีขึ้นเยอะเลยผมชอบมากเลยอะ โอ้กระตุก นี่แม่งเล่นสนุกกว่าเดิมเยอะเลยอะ โอ้ ผมจะกดได้ไหมนะอันนั้นนะอันนี้ดูยากจริงนะ แต่ก็ลองดูฮะ โอ้เกือบ perfect แล้วมั้ง หนุกขึ้นเยอะเลยฮะ mod สนุกขึ้นเยอะผมชอบมาก เฮ้ยนี่น่าจะเป็นอัปเดตที่ดีที่สุดของ MATT เลยนะ อ๋อ ยากเหมือนเดิมยังยากอยู่แต่ว่าไม่ยากไม่ยากเท่าอันเก่าอ่ะอันเก่ายากกว่า อันเก่าคือมันยากน่าเกลียดอ่ะอันนี้ยากใช้ได้ สุดยอดสุดยอดฮะสุดยอด เจ๋ง โอ้ มีฉากจบแล้ว ยินดีด้วย คุณชนะแมทแล้ว แมทเหนื่อยเลยฮะ ตอนตามปัมปัม มาฮะ เรามาต่อวีค2กันอย่างรวดเร็ว โอ้ใช่ผมอ่านเพลง ว่า ไม่ทันละ อุ้ย แมทดูเครียดนะ เกิดอะไรขึ้น พวกนายสองคนมาทำอะไรที่นี่ คลาสสอนร้องเพลง อยู่วัน อังคารนุ่น อันนี้ไม่ใช่วันอังคารเหรอ นี่วันอะไรวะ แป๊บ อ๋อ อันนี้วันพุธ โทษทีครับผมมาผิดวัน ฉันคิดว่าแกคงกลับมาท้าฉันอีกเลยนะ แกยังไม่พอใจอีกเหรอ บ๊อบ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  ฉันเกือบจะเสียงานไป เพราะแก เล่นเอาซะฉัน ไม่มีที่ยืนต่อหน้าทุกคนเลย นี่ไม่ใช่การฝึกอีกต่อไปแล้วไอ้หนู โอ้ Holy shit what the fuck เดี๋ยวรีบเกินไปไหม ผมไม่ได้ตั้งตัว แมทดูเครียดจริงๆนะเนี่ย ไม่แปลกหรอกฮะ เขากำลังจะเสียงานเพราะเราเอาชนะเขาเนี่ย ยากโคตร โอเค เขาลดความยากจากอันหนึ่งมาใส่อันนี้นี่เอง ไม่ยากมาก ยากโคตรอะไรวะเนี่ย แต่เพลงมันมากเลยเนี่ย What the fuck ยากโคตร ผมไม่มีโอกาสไปมองฝั่งนู้นเลย ผมต้องโฟกัสฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้นคืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมาก โอ้ยาก แมทเอาจริงแล้ว โอ้ ยากโคตร เอาอีกแล้ว เอาท่อนนี้โยนมาให้เรา ยากโคตรท่อนเมื่อกี้กดยากมาก ยากเกิน แมทหยุด แมทใจเย็นเราไม่ได้ตั้งใจทำให้นายสูญเสียงานนะ วู้ วู้วู้วู้ วู้ กูถามมึงจริงเถอะ มึงเป็นอะไรเนี่ย แมทมึงใจเย็นได้ไหมมึงใจเย็นก่อนสักครู่ได้ไหม คือ กู ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มึงตกงานโอเคกูแค่ อยากจะเล่นสนุกเฉยๆแต่แบบไม่ได้ตั้งใจจะจริงๆแต่ผมสงสารนะ คือว่าเขา พยายามสอน คนอยู่ดีแล้วทีนี้คือแบบว่าพอเรามาปุ๊บเขาเสียงานเลยอะ อันนั้นมันทำให้ผมรู้สึกแย่มากเลยนะ นี่ แกนี่ผิดปกติเกิดอะไรผิดปกติกับแกหรือเปล่าเนี่ยแกแม่งเก่งชิบหายเลย ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแปลไงผมน่าจะแปลอย่างงี้นะ บอยเฟนครับ กูเหนื่อยมึงจริงๆมึงเวลามึงพูดมึงพูดที่อะไรที่มันดีกว่านี้ได้ไหม ที่ผมจะแปลให้มัน ดูดีหน่อยกัน มันก็ไม่ดูดีความหมายมันแย่เอาเป็น มึงมันกาก ฉันก็มีความอดทนอยู่นะฉันให้ โอกาสนายและนายไม่ตลกเลย ร้องเพลงให้ดังที่สุดเท่าที่นายทำได้แล้วกันไม่มีใครจะได้ยินเสียงแก กรีดร้องทั้งนั้นแหละเฮ้ยมึงจะทำอะไรกูวะเนี่ย ต่อยมึงแรงมากจนมึงลืมวิธีพูดไปเลย แมทโมโหแล้วแมทโมโหแล้ว เจ็ดแมทโมโหแล้วนี่ไอ้บอยเฟนมึงส้นตีนเถอะ อุ้ยแต่เพลงเปิด อุ้ยผมชอบมัน แต่ไม่ชอบโน้ตดิ โน้ตอะไรวะ Holy shit ยากโคตร โอ้ยแล้วเกมมันก็ตกรัวๆพอโน้ตมารัวๆเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรวะเมื่อกี้ แต่เพลงตอนนี้ผมชอบมากเลยอะ ดีโคตร เออ อ๋อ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  จัดไว้หมดแมท เขาทำเพลงดีขึ้นนะเนี่ย อ้าวสุดยอด โอ้โหสุดยอดสุดยอดมากตอนนี้ แม่งมองอย่างยากเลย มาแล้วท่อนเนี่ยมาแล้ว วู้ วู้ ยินดีด้วยนายชนะแมทอีกแล้ว เออปะปะ ปะ โดยรวมนะ ผมสงสารแมทมากกว่าที่ ผมสงสารแมทมากๆเลยเขาเกือบจะเสียงานเพียงแค่เขาต้องมาฝึกเราอะแล้วดูหน้าตอน week 2เขาดิเขาดูเครียดมากนะแล้ว boyfriend คือ มันทำให้ผมไม่ชอบคนที่แต่งเรื่องของ boyfriend ในตอนเนี้ยเพราะว่าเขาต่อยให้ boyfriend แบบ toxic มากอะ แล้วปกติผมก็ไม่ได้ชอบ toxic ขนาดนั้นด้วย คือมันไอคนเราการที่คนเรา toxic เนี่ยมันมีบ้างแหละฮะมันมีบาง moment บ้างแหละฮะแต่แบบบางคนมันก็เกินไปอะอย่าง boyfriend เนี่ย นั่นแหละฮะผมถึงว่ามันไม่มีแต่โดยรวม เพลงเก่าที่เขาเอาไป recharge มา ถือว่าเจ๋งสุดยอดเขาทำออกเขาชาร์จใหม่อ่ะตัวโน้ต ที่วิ่งมาใหม่คือมันดีมากคือมันทำให้เล่นง่ายขึ้นมาก แล้วก็ตัวของเพลงใหม่2เพลงที่เพิ่มขึ้นมา Sporting กับ Boxing Match นะ ดีมากๆผมชอบมากๆจากตอนแรกที่ผมให้มอดนี้ แบบผมให้ในใจนะปกติผมจะมีให้คะแนนในใจของแต่ละมอดเนาะ จากให้18เต็ม10เอ้ยไม่ถึง8 7เต็ม10ผมเลื่อนขึ้นมาให้เป็น8 8.5เต็ม10เลยดีมากดีมากมอดนี้สุดยอดเลยเผลอๆอาจจะขึ้น9เลยด้วยซ้ำนั่นน่ะ ก็ดีแล้วที่เขาเอากลับไปแก้ ผมขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ส่งมอดนี้ไหมผมกลับมาเล่นผมมีความสุขมากกับมอดนี้จริงๆผมรู้สึกดีมากที่เขาเอาไปแก้แล้วมันออกมาดีได้ขนาดนี้ ขอบคุณ ท่านผู้ชมจริงๆครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมในวันนี้ หวังว่า คุณผู้ชมจะชอบนะครับ หากชอบนะครับกดไลค์ครับผม หากอยากติดตามผมก็กดเลยครับกดติดตามอยู่ด้านล่างปุ่มแดงๆนั่นนะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะครับเวลาคลิปใหม่ของผมออกมาคุณก็แบบโอเคไม่ว่างเปิดดูเลย ก็อยากให้ช่องนี้เติบโตไปนะแชร์ให้เพื่อนของคุณดูครับ เราจะ road to 100 subscriber กันนะครับผม ถ้าเราถึง100เมื่อไหร่ ผมก็อาจจะมีคอนเทนต์ แปลกๆไหมก็ไม่รู้สินะไปเดากันเองแล้วกัน เอาละครับนั่นแหละครับสำหรับคลิปผมในวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ